ตอนนี้แอป LINE สามารถแต่งสติกเกอร์หลายอันส่งให้เพื่อนได้แล้วนะครับ มาดูขั้นตอนทำแบบง่ายๆกันครับ เริ่มต้นไปที่ LINE ครับ จากนั้นไปที่แชทเพื่อนที่ต้องการส่งสติกเกอร์ให้นะครับ เข้ามาแล้วกดที่ไอคอนสติกเกอร์ตรงนี้ครับ จากนั้นให้เรากดสติกเกอร์ค้างไว้สักหนึ่งตัวก่อนนะครับ ให้สติกเกอร์ขึ้นแบบนี้แล้วปล่อยนะครับ จากนั้นแตะมุมล่างขวาของสติกเกอร์เพื่อปรับขนาดของสติกเกอร์ได้นะครับ จากนั้นเราก็เพิ่มสติกเกอร์ตัวอื่นๆเข้ามาได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ย้ายสติกเกอร์ให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ เราสามารถเพิ่มสติกเกอร์ได้ไม่เกิน 6 ตัวนะครับ สติกเกอร์ที่มีเสียงพูดได้ไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ เราสามารถเพิ่มได้แค่สติกเกอร์นิ่ง และสติกเกอร์ที่เคลื่อนไหวได้เท่านั้นนะครับ เมื่อเราตกแต่งจนพอใจแล้วนะครับ เราก็กดส่งได้เลยครับ สำหรับไลน์ของเพื่อนๆที่ยังทำไม่ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปอัปเดตไลน์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ ถ้าอัปเดตแล้วยังทำไม่ได้ ให้เรารอประมาณ 2-3 วันก็สามารถทำได้แล้วนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือวิธีส่งสติกเกอร์หลายอันในครั้งเดียวนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ